สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 3 แล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันก่อนว่า วันที่ 1 วันที่ 2 มีอะไรบ้างแบบสั้นๆนะครับ วันที่ 1 ผมให้ตีคอร์ด เริ่มต้นลองจับคอร์ดง่ายๆ คอร์ด C คอร์ด A minor โดยที่ผมเน้นย้ำตรงที่ว่าการจับคอร์ดให้มีคุณภาพ วิธีการเช็คยังไง ดีดทีละเส้น ดีดพร้อมกันทุกเส้นให้มันออกมา ชัดมากที่สุดนะครับ ถ้ามีปัญหาให้แก้ทีละนิ้ว วันที่ 2 ผมให้ ฝึกทั้งหมด 8 คอร์ด เริ่มต้นที่ควรรู้ เป็น 8 คอร์ดที่จับไม่ยากมาก แล้วก็เหมาะสำหรับเอาไปฝึกเริ่มต้นนะครับ วันนี้เราจะปูพื้นฐานการตีคอร์ดอย่างเดียวเลย โอเค ก่อนที่เราจะมาฝึกตีคอร์ดก็ มาจับ pick กันให้เป็นก่อนนะครับ อันนี้เป็นการจับ pick แบบการตีคอร์ดกีต้าร์ ผมเคยพูดไว้เมื่อประมาณวันที่ 1 มั้งว่าให้ใช้ pick ความหนามิลลิเมตรนะประมาณ 0.4 ถึง 0.7 ไม่เกินนะครับ ถ้าใครอยากลองที่หนากว่านั้นก็ลองซื้อมาดูมันเล่นได้เหมือนกัน แต่ว่าเสียงมันจะไม่บางใสเท่า pick ที่มันบางๆอย่างอันนี้ผมใช้ pick 0.5 คราวนี้วิธีจับ pick จีบมือ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งเนี่ยบิดนิดนึงฟึบคล้ายๆ mini heart นิ้วที่เหลือก็ปล่อยตามสบาย ใครจะกำก็ได้แล้วแต่คนนี้แล้วแต่คนนะครับ ไม่ fix ว่าแต่ละคนจะทำยังไง พอเสร็จแล้ว นิ้วชี้เนี่ย ข้อนิ้วชี้เนี่ยผมหักมานิดนึง มันจะเป็นประมาณนี้เหมือนจะโอเค ถ้าโอเคเป็นอย่างนี้ แต่นี่คือมันซ้อนกันหน่อย แล้วผมใส่ pick นะครับ pick มันเป็นหยดน้ำเนาะ ตรงที่เป็นหยดเนี่ยใส่เข้าไป ประมาณนี้ ประมาณนี้ โทษ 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 ประมาณนี้ ชึบ ตั้งมือขึ้นมาก่อนทำโอเคปึ๊บหรือจีบ บิดนิ้วอย่างนี้ ใส่ไป โดยประมาณนี้นะ แต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ จับให้พอดี จับให้รู้สึกว่า เอ้ย ไม่ได้ออกแรงบีบมากเกินไป ไม่ได้บางเกินไป ถ้าบางเกินไปเนี่ย ดึงปุ๊บมันออกเลย แต่ถ้าหนาเกินไปมันก็ดึงแล้วก็ตามนิ้ว ให้มันพอดีแบบ พอหนืดๆ ผมจะเกริ่นไว้ก่อนนะครับผม การตีคอร์ดเนี่ย มันก็จะมีการตีคอร์ดแบบ เต็มห้อง ครึ่งห้อง แล้วก็แบบ 6-8 แล้วก็ 6-8 ครึ่งห้อง จริงๆมันมีแบบอื่นอีก แต่โดยพื้นฐานมันจะมีประมาณนี้ วันนี้เราจะมาตีคอร์ดแบบเต็มห้องก่อนนะ เต็มห้องมีกี่จังหวะ 1 2 3 4 จำได้ไหมนะครับ ใครจำไม่ได้ก็ย้อนไปดูนะครับ แต่เรามาตรงที่ตรงนี้ก่อน ตรงมือขวาก่อน ดีดลงขึ้นยังไง ลงขึ้นยังไง มาครับตอนนี้เรามาคุยที่มือขวาอย่างเดียวนะครับตั้งสายกีต้าร์ให้เรียบร้อยจับปิกให้เรียบร้อยนะรู้สึกสบายๆไม่ออกแรงน้อยเกินไม่ออกแรงเยอะเกินจับพอดีพอดี นะครับมือซ้ายเนี่ยผมเอา มือบล็อกไว้ก่อน ไม่ให้เสียงออกไม่ต้องออกแรงกดเลยนะเสียงมันไม่ออกเลยการดีดมือขวาเนี่ยมันก็จะมีการดีดลงขึ้นสลับไปมา แค่นี้แหละครับผมดีดลงและดีดขึ้นเนี่ยให้เรานึก เสมือนว่ามันคือการสะบัดมือ เสมือนนะ ถ้าเราสะบัดมือจะเป็นแบบนี้สะบัดช้าๆหน่อย แต่ถ้าเราสะบัดมืออย่างเดียวมันอาจจะดีดไม่ครบทุกเส้น อย่างนี้เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีแขน ตามไปด้วยนิดหนึ่ง มันถึงจะครบทุกเส้นมันถึงจะเป็นการตีคอร์ดที่คุณ เห็นโดยทั่วไป ผมขอขยับตัวนิดนึงเพื่อจะได้เห็นแขนขวาได้เต็มๆเห็นไหมสะบัดถ้าสะบัดมืออย่างเดียว มันจะโดนไม่ครบทุกเส้นนี้คุณ ตรงท่อนแขนขยับมานิดหนึ่ง แล้วปิกเข้าไปลึกขนาดไหนไม่ต้องลึกมากเลยเวลาที่ผมดีดเนี่ยผมไม่ได้เอาปิกเข้าไปขนาดนี้เข้าไปขนาดเนี่ยเสียงมันจะแบบหนักมากเลย เข้าไปน้อยเกินไปมันก็ บางไป พอดีพอดี แต่โดยส่วนใหญ่แล้วผมจะ เข้าไปไม่เยอะบางๆด้วยซ้ำ นะเวลาที่เราดีดเห็นไหมไม่ต้องให้เข้าไปเยอะ เสียงมันจะออกมาแชะแชะพอดีถ้าเกิดลึกไป เนี่ยมันหนัก เห็นไหม ไม่ต้องเข้าไปลึก พอดี ลง นะครับลงสะบัดข้อมือ แขนตามไปด้วยนิดนึงสะบัดข้อมือและแขนตามไปด้วยนิดนึงดู เห็นไหม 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 ไม่ต้องหงายกีต้าร์ถือแบบนี้ก็ได้นะลองทำตามแบบท่าปกตินี่แหละ ลงอย่างเดียวก่อน ให้รู้สึกเป็นธรรมชาติถ้าใครสะดวกก็ตั้งมือถือถ่ายวิดีโอมือตัวเองเลย แล้วขาขึ้นล่ะย้อนกลับมาตอนที่เราดีดลงเราดีดลงเราจบที่ตรงไหน โดยส่วนใหญ่แล้วปิกเราจะอยู่ เฉียงเฉียงอย่างนี้เราจะจบโดยประมาณที่ปิกเราเฉียงเฉียงฉะนั้นขาขึ้นมาเราก็กวาดกลับขึ้นมาอย่างนี้ ปิกเนี่ย มันจะ ตอนที่ลงไปอันนี้ผมถือปิกนะ มันจะตีเป็นเหมือนวงกลมอย่างนี้ ขาลงปรื๊ดขากลับเราก็ดีดมาขึ้นมาแบบวงกลม แล้วก็ดีดกลับขึ้นมาแบบวงกลม ดีดขึ้นเนี่ยมันจะเหมือนการช้อนนิดนึง นี่ผมดีดขึ้นอย่างเดียว ลองฝึกลงขึ้น ไม่ต้องดีดแรงดีดพอดีพอดี เห็นไหมถ้าใครยังทำงี้ไม่ได้ค่อยๆค่อยๆค่อยๆบางคนมาดีดขึ้น แล้วเขายกมาทั้งตัวเลย อย่างนี้มันไม่ได้อย่างที่ผมบอกข้อมือแล้วข้อมือก่อน และใช้แขนในการเพิ่มระยะของข้อมือนิดนึง โอเคครับตะกี้เป็นการดีดคอร์ดลงขึ้นนะครับให้เข้าใจก่อนการใช้แขนชุบชับชุบชับอย่างนี้ นะครับใครที่ยังจับคอร์ดได้ไม่ดีไม่อะไรไม่เป็นไรก็ฝึกตรงนี้พร้อมไปด้วยกันได้นะครับแล้วค่อยกลับไป เช็คก็ได้ว่าคอร์ดที่เราจับเนี่ยดีหรือเปล่าวันนี้เรามาตีคอร์ดกันนะครับตรงนี้เดี๋ยวต่อไปจะเป็นวิดีโอการตีคอร์ดเลเวล0ถึงเลเวล10ที่ผมเคยทำไว้นะครับ เดี๋ยวเราดูต่อจากตรงนี้เลยผมจะตัดมาให้ผมจะให้ฝึกถึงแค่เลเวล7พอนะครับ ผมอยากให้เล่นเลเวล4 5 6 7ให้ได้ตรงเนี้ย มันจะได้นำไปใช้ในอนาคตได้เยอะมากๆแต่ว่ามันก็ไม่มีตายตัวนะมันจะไม่มีตายตัวในการเล่นแต่อยากให้ฝึกถึงตรงนี้ก่อนอันนี้เป็นการตีคอร์ด1ห้องเต็มเอาแค่นี้ก่อนไปฝึกครับอย่างแรกมาตกลงกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะตีคอร์ดกันเนี่ยมันจะต้องมีการนับจังหวะ นะ นับจังหวะเพื่อที่จะได้ สามารถแบ่งสัดส่วนในการตีคอร์ดผมก็จะนับจังหวะ1 2 3 4แต่ว่าคราวนี้ผมเพิ่มเป็น 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 e and a 1 ก็คือ 1 2 3 4 นี่แหละครับแต่ว่าผมเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเนาะถ้าเป็นภาษาไทยมันจะ1 e and a 2 e and มันไม่ค่อยโอเค e and a 2 e and a 4 นะครับตรงนี้ก็จะตอนที่ เล่นตามไปเนี่ยก็จะนับด้วยการพูดออกมาก็ได้แต่ช่วงแรกถ้าเป็นไปได้ผมจะอยากให้พูดออกมา 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 e and a แต่เป็นแค่ถึง 4 พอ 1 2 3 4 นะแค่นี้พอตกลงกันแค่นี้นะช้าๆพอนะโอเคอย่างที่2ก็คือเรื่องของ pick เรื่องของ pick ผมแนะนำเป็น pick บางนะครับผม pick บางประมาณ 0.4 ถึง 0.6 โดยประมาณนี้ในระหว่างนี้ก็จะมีความบางแล้วก็มันจะไม่เสียงจะไม่หนาเกินไปความลึกก็คือการที่ตัวปลาย pick เนี่ยเข้าไปลึก ในระหว่างสายขนาดไหน ตรงนี้ไม่ต้องลึกมากถ้าเกิดมันลึกมากซาวมันจะต่างกันเลยอันนี้ผมเล่นแบบ pick โดนสายค่อนข้างเยอะ เสียงมันออกมา ให้โดนแค่ปลายๆพอ นะครับมือขวาตกลงกันประมาณนี้เนาะก็ผมจะใช้คอร์ดแค่ C กับ A minor นะก็ต้องมีพื้นฐานในการจับ2คอร์ดนี้มาสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับก่อนที่จะมาเรียนกับคลิปนี้ย้ำอีกทีว่ามันอันนี้แบบเริ่มต้นจริงๆเราจะไปกันทีละเลเวลนะครับ เลเวล0นะ0ตะเกียเรานับ 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 e and a 1 เราจะดีดคอร์ดที่จังหวะที่1เท่านั้นเลย ตีทีเดียว 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 e and a แล้วเปลี่ยนคอร์ด ทำไมเลเวล0ผมให้เล่นแค่นี้เพราะว่ามันเป็นการเช็คว่าเราจับคอร์ดได้ดีแล้วหรือยัง นะดีในที่นี้ก็คือเมื่อเราดีดไป ไม่เกิดเสียงบอดออกมาและเสียงมีความลากยาว มันจะค่อยๆเสียงแรง มันค่อยๆเบาลง หายไปเอง มันจะไม่แบบ หายไปเพราะเรายังจับคอร์ดได้ไม่ดีอะไรอย่างนี้ and a 2 e and a 3 เสียงยังอยู่ and a 4 e and a 2 e and a 3 e and 4 e and a น่ะเสียงมันยังอยู่ยาวตลอดเลเวล0เนี่ยเป็นการเช็คคุณภาพของการจับคอร์ดของเราด้วยนะครับอ่ะใครทำได้แล้วมาไปต่อเลยมา เลเวล1เนี่ย ให้เราดีดที่จังหวะที่1และจังหวะที่3เราจะจับคอร์ด C เนี่ย4จังหวะแต่เราจะดีดจังหวะที่1และจังหวะที่3ลองดู3 4 1 2 3 4แล้วเปลี่ยนคอร์ด1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4นอกจากเรื่องของการจับคอร์ดที่มีคุณภาพแล้วก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยนคอร์ดให้ทันเลเวล1เราเน้นการเปลี่ยนคอร์ดให้ทันก่อนนะครับ ต่อไปเลเวล2เราดีดทุกจังหวะเลยนะคอร์ด C เราเล่น4จังหวะ A minor เราเล่น4จังหวะ ก็จะเป็น1 2 3 4 1 2 3 4เลเวล0 1 2 จะเป็นการเช็คการจับคอร์ดว่ามีคุณภาพโอเคหรือยังและการพัฒนาเรื่องของการเปลี่ยนคอร์ดนะครับก็ลองใช้แบบนี้ไปกับแบบฝึกอย่างอื่นก็ได้ นะอะไรประมาณนี้ โอเค ต่อไปเลเวล3เลเวล3เนี่ย เราจะต้องนับเป็น 1 e and a 2 e and a 3 คือเพิ่ม e and a มาละ การดีด เหมือนเดิมเลย ดีดลง เราจะมีการดีดลง 4 จังหวะ แต่ผมจะเพิ่มขึ้นมา 1 ตัวก็คือเป็นตัว อะ ก่อนที่จะขึ้นจังหวะที่ 3 ช้าๆ ผมจะไปช้ามากๆ 1 e and a 2 e and a 3 ซึ่งตัวที่เพิ่มขึ้นมาคือการดีดขึ้น นะคนที่ดีดฝึกดีดขึ้นแรกๆ เหมือนกันเลยครับ ตอนที่ดีดขึ้นเนี่ย pick ไม่ต้องเข้าไปลึกมาก เราสะบัดมือขึ้นมาเป็นธรรมชาติ นะกลับมา one e and a two e and a three e and a four เหมือนเลเวลที่แล้วเลยแต่เรามีแค่ a three a three a three one e and a two e and a three e and a four ตรงนี้ช่วงแรกมันจะแบบงงๆนิดหน่อยก็คือแต่พยายามให้เรานับ one e and a two e and a three เนี่ยอยู่เสมอนะไม่งั้นเราจะเป็นแบบเราจะเล่นไม่ตรง one e and a two e and a three e and a four ตรงเลเวล3ใครเริ่มได้แล้วลองเพิ่มความเร็วดูนะครับมันจะเป็นประมาณนี้ one e and a two e and a three e and a four one e and a two e and a three e and a four อันนี้คือแบบเร็วๆนะไม่ต้องที่จะรีบที่จะเล่นเร็วขนาดนี้ก็ได้นะครับมันจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเริ่มที่จะเหมือนแบบที่แบบเพลงทั่วไปคนทั่วไปเขาเล่นกันละอ่ะมาต่อ เลเวล4เลเวล4ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยแต่ผมจะเพิ่มเข้าไปอีกก็จะมีตรงที่เป็น e and ตรงจังหวะที่3เห็นไหม เพราะฉะนั้นตั้งแต่ a a 3 e and ตรงนี้มีการเพิ่มมาหมดจะเป็นขึ้นลงขึ้นลงนะเล่นยังไงผมจะเล่นช้าๆให้ดูก่อนนะครับแล้วทุกคนเมื่อ ตอนนี้ทำตามเนี่ยก็ทำตามด้วยความเร็วประมาณที่ผมทำก็ได้ก่อนนะแล้วค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นไป โอเคมาที่คอร์ด C คอร์ดเดิม3 4 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4เอาแค่นี้ก่อนนะแค่นี้ก่อน ทันไหมทันไหม3 4 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 e and a 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 ตรงนี้เบรกนิดนึงถ้าใครไม่ทัน เอามือบล็อกสายไม่ให้เสียงออกแล้วฝึกที่มือขวาอย่างเดียว 3 4 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 นะครับมันจะมีช่วงเว้นช่วง a 3 e and 4 นะมันจะมีเบรกตรงนี้ผมดีดนิ้วนิดนึงนะครับตรงนี้ค่อยๆฝึกไปช้าๆนะหรือโอเคตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปผมจะสอนเป็น2แบบก็คือสอนแบบที่พูดมาตลอดนี่แหละคือว่าการดีดแบบ one e and แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นการพูดลง ลง ลงขึ้นลงขึ้นนะผมให้คุณเลือกเลยว่าคุณจะชอบแบบนับ e and a หรือว่าจะฝึกแบบ ลงลงขึ้นขึ้นลงเหมือนเป็นการท่องเป็นจังหวะนะอย่างจังหวะที่เลเวล4เนี่ยก็จะเป็นลงลงขึ้นลงขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นลงขึ้นลงลง นะ ถ้าเป็นแบบจังหวะที่ผมนับ 1 e and a 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 นะ ผมจะเริ่มพูดเป็นจังหวะลงลงขึ้นมากขึ้นเพื่อให้เล่นด้วยแบบเล่นด้วยความรู้สึกความจำ ต่อไปเลเวล5เลเวล5ทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะปุ๊บเพิ่มมา2ตัวสุดท้าย2ตัวสุดท้ายเนี่ยผมจะเล่นว่าเป็นตัวเชื่อมไปหาคอร์ดต่อไปตอนที่เราเล่นเนี่ยสัดส่วนการตีคอร์ด เนี่ยมีความต่อเนื่อง นะ มันจะเพิ่มลงขึ้นตรง and a ที่จังหวะ4อ่ะคราวนี้ผมลองเล่นแบบช้าๆดูก่อนนะแบบแรกจะเป็นการแบบนับ e and a มา เล่นให้ดูก่อน3 4 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 e and a มี and a เข้ามาเห็นไหม ลง ลงขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้น นะใครจะจำเป็นแบบนี้ก็ได้ได้ทั้งสองแบบเลย แต่การนับ 1 e and a เนี่ยมันจะทำให้คุณรู้ว่าเฮ้ยตรงเนี้ยต้องดีดขึ้นดีดลงเราอาจจะยังเล่นไม่ได้แต่คุณรู้ว่าเฮ้ยเมื่อนับแล้วสัดส่วนมันจะเป็นประมาณนี้นะลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้น ถ้าใครได้แล้วลองต่อกันเลยนะต่อกันเลยก็คือเมื่อครบชุดนี้แล้วผมจะให้ลองเปลี่ยนคอร์ดนะ ลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้นลง จริงๆแค่เลเวล5เนี่ยคุณก็เอาไปเล่นกับเพลงได้แล้วนะ พอถึงตรงนี้แล้วถ้าใครรู้สึกว่าการนับ 1 e and a มันยากไปผมก็แนะนำให้นับเป็นแบบให้ฝึก พูดเป็นจังหวะลงลงลงขึ้นขึ้นลงอะไรพวกนี้ไปเลยซึ่งเลเวล5เนี่ยเราจะ ฝึกกันแบบนี้นะเอามือบังสายฝึกมือขวาให้ได้ก่อน นับลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้นเนี่ยนับแบบนี้ให้ได้เลยนะ ลองพูดตามผมให้ได้พูดแล้วรู้สึกว่าเราพูดพร้อมกันนะถ้าดีดนิ้วได้ก็ดีผมแยก one e and a เพื่อ ให้เห็นสัดส่วนให้คุณรู้ว่าคุณดีดขึ้นหรือลง ตรงไหนจังหวะไหน นะครับ ลง ลงขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้น โอเคสำหรับเลเวล6นะทุกอย่างไม่เหมือนเดิมแล้วนะ0ถึง5เลเวล5คุณเอาไปสามารถเล่นได้แล้วต่อไปก็จะเป็น จังหวะที่เหมือนกับจังหวะที่แบบ ก็เป็นอีกสัดส่วนหนึ่งที่นิยมเยอะมากๆนะลองมาดูผมตัดอะไรออกไปบ้างนะ ผมตัดลงตรง3แล้วก็ตรงแอดที่จังหวะ3เพิ่มอะมานะเห็นไหม ให้ดูก่อนนะครับผมจะเน้นย้ำตรงนี้นะเพราะว่าคุณต้องรู้ว่า คุณดีดขึ้นที่จังหวะตรงไหนนะครับก่อนที่เราจะไปพูดลงขึ้นลงขึ้นลงโอเคจังหวะที่6เนี่ยผมจะไม่สอนแบบ one e and r แล้วนะแต่ว่าก็จะมีกำกับให้อยู่นะเผื่อใครลืมสัดส่วนเนี่ยเราก็ไปนั่งท่องได้นะ one e and a two e and a three e and a four นะ อีกทีหนึ่ง one e and a two e and a three e and a four นะสังเกตไอ a four มันคล้ายๆ a three เมื่อเลเวลนู้นนะเนี่ย ถ้าคุณเล่นตามจังหวะสัดส่วนนี้แต่คราวเนี้ย พอถ้าเรานับไปด้วยเล่นไปด้วยในเลเวลเนี่ยมันยากผมยังทำไม่ได้เลย one อันเนี้ยเราจะท่องเลยนะครับไอ้ one e and นะอันนั้นคือเราจดไว้ก็ได้จดไว้ให้ถูกต้องนะว่าลูกศรอะไรมันอยู่ตรงไหนเพื่อจะได้ไปฝึกเมื่อเราลืมเนี่ยว่ามันตีคอร์ดยังไงเราจะได้ไป ทวนย้อนหลังได้แล้วเราก็จะ สามารถเล่นได้ทันทีเลยเพราะว่าไอ้ลูกศรเนี่ยมันก็ขึ้นตามจังหวะอะไรแค่นี้แหละครับ ให้เราท่อง ลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลง ลองพร้อมกันนะถ้าใครดีดนิ้วได้ ก็ดีดนิ้วตามหรือตบมือก็ได้ ทุกคนทำตามผม ลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลง ลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลงพูดตามได้พูดในใจก็ได้ ขึ้นขึ้นขึ้นลงไปลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลง ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลง นะถ้าใครยังทำไม่ได้วนดูตรงนี้บ่อยๆเดี๋ยวบ่อยๆหรือเปิด metronome เลยนะครับ เมื่อได้แล้วก็ลองมาใส่ นี่นะคือผมเล่นความเร็วประมาณนี้เลยเพราะว่าคนที่ผ่านมาถึงเลเวล5ได้แล้วน่าจะ ทำความเร็วประมาณนี้ได้แล้ว นะถ้าลองมาเล่นกับคอร์ดดูก็ ไอ้ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงเนี่ยก็คือ1ห้องนะครับ C ไป A minor เหมือนเดิม ลองนับแบบ 1 e and 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 e and a 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 e and a 1 e and a 2 1 2 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 e and a 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 คือจริงๆมันยากตั้งแต่มี and t แล้วตั้งแต่จังหวะนู้นแล้วแต่คือว่าในการตีคอร์ดลักษณะเนี่ยมันมีการใช้ค่อนข้างเยอะแล้วผมอยากให้คุณแบบเล่นแล้วดูดีขึ้นมาทันทีเลย เลเวลต่อไปเลเวล7โอเคทุกอย่างเหมือนเดิมเลยพรืดแล้วเพิ่มขึ้นมาเป็นลงขึ้นลงขึ้นคล้ายๆตอนเลเวลที่5นะที่ผมเพิ่มลงขึ้นมาผมจะ เรียกมันว่าตัวเชื่อมจำได้ไหมตัวเชื่อมเชื่อมทำให้ห้องต่อไปเนี่ย มันดูแบบมีความ smooth ติดกันในแต่ละคอร์ดมีความ smooth ติดกันเพราะฉะนั้นการที่เราท่องก็เหมือนเดิมทุกอย่างเพิ่มลงขึ้นมานะ3 4ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้น ผมจะเน้นตัวที่1พูดเสียงดังออกมานิดหนึ่ง ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้น One E and a 2 E and a 3 E and a 4 E and a นะ ลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้น1 2 3 4 1ทำตามทำได้ไหม นะครับอย่าลืมว่าตรงนี้มันต้องใช้ความเป็นธรรมชาตินะครับผมลองฝึกพูดฝึกดีอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆก่อนนะผิดไม่เป็นไรผิดเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยๆนะครับฟังแล้วมันออกมา smooth เนี่ยก็โอเคละโอเคใครที่ฝึกกันครบมาครบแล้วนะครับยังงงยังสงสัยอะไรก็ถามกันได้ในคอมเมนต์นะ ที่ผมให้ฝึกจะมีแค่คอร์ด C กับ A minor ถ้าใครอยากท้าทายตัวเองให้มากขึ้นลองเอา8คอร์ดที่ผมสอนในตอนที่แล้วเนี่ยลองมาใส่ดูอย่างเช่น C A minor A minor D minor D minor G G E minor โอเคเดี๋ยววันต่อไปเราจะมาเริ่มเล่นเพลงแรกกันแล้วผมจะสอนวิธีการอ่านนะครับเราเปิดคอร์ดเพลงมาเนี่ยแล้วก็ เฮ้ยเพลงนี้เล่นยังไงนะครับผมทำไมคอร์ดถึงอยู่บนคำนี้แล้วมันอ่านจังหวะอะไรยังไงนะครับวันนี้ให้แข็งก่อนมีอะไร สอบถามได้นะครับขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดทุกอย่างที่คุณสามารถกดได้ให้ผมด้วยติดตามกันไปนานๆนะครับผมแชมป์จาก NOKDAM สตูดิโอวันนี้ขอบคุณมากครับ